PaPa Pa Mu วันนี้เราจะพาไปโอบเสามูกันที่วัดป่าแดดครับ มาขอพรครั้งที่หก แล้วก็เข้าพิธีอารตีไฟด้วยครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ตั้งแต่ปีใหม่ครับ ที่ผมไปอยุธยานะ แล้วก็ พอดีเป็นวันหยุดมาฆบูชาครับ ผมก็เลยรีบมาขอขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดป่าแดดครับ พร้อมทั้งขอพรครั้งที่หกครับ เอาละครับ เราถึง Chiang Mai กันแล้วนะครับ และเดี๋ยวจากสนามบินนะครับ ไปที่วัดป่าแดดใช้เวลาประมาณไม่นานเลยครับ แบบสัก สิบห้า นาทีเนาะ เพราะว่าระยะทางประมาณไม่ถึง ห้า กิโลเองครับ นี่แล้วเราก็ตรงไปที่วัดเลยครับ ก็คือเพื่อนมาถึงก่อนนะครับ มาถึงก่อนตั้งแต่คืนวันศุกร์เลย ผมมาวันเสาร์ครับ และหลังจากที่ ผมไปถึงเพื่อนก็แวะมารับครับ แล้วเราก็ไปที่วัดกันก่อนเลยครับ เพราะผมตั้งใจนะครับ คือ ถามว่าทำไมถึงต้องมาโอบเสาที่นี่ คือครั้งนี้เป็นครั้งที่ ห้า ที่ผมมาขอบคุณ แล้วก็เป็นครั้งที่หกที่ผมมาขอพรครับ เพราะว่า ตั้งแต่ครั้งแรกเลย คือไม่น่าเชื่อเนาะ ผมไปขอที่อื่นแล้วผมไม่ได้ แต่ผมมาขอที่นี่ สาม เดือนเท่านั้นครับ เห็นผลเลยครับ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกนะครับ ที่ผมจะมาขอพรครั้งต่อไปครับ และนอกจากนั้น เราได้จองคิวนะครับ เพื่อมาเข้าพิธีอารตีไฟและเจิมหน้าผาก ขอพรจากสม- เอ่อ พระพิฆเนศด้วยนะครับ จะบอกว่าที่นี่จากที่ผมมาปีที่แล้วเปลี่ยนไปเยอะมากเลยครับ เพราะว่า คนให้ความสำคัญคนนับถือกันเยอะมากๆครับ นี่ครับ แล้วก็มี อ่า มีรำด้วยถวายพระพิฆเนศครับ ได้เวลาพอดีนะครับ ประมาณใกล้จะสี่โมงเราได้คิวนะครับ คือเขาจองคิวกันเป็นข้ามเดือนเลยนะ ที่จะเข้าไปทำพิธี เอ่อ ขอพรจากพระพิฆเนศครับ เราได้คิวตอนสี่โมง แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันดีกว่าครับ นี่ครับเดินมาทางด้านข้าง ด้านนี้เขาก็จะมีเตรียม อ่า ผลไม้และดอกไม้ที่สำหรับจะไปไหว้นะครับ สำหรับจะไปเข้าพิธีอารตีไฟครับ เอาละครับ พอเรา อ่า ตอนนี้เรากำลังเขียนชื่อนะครับ วันเดือนปีเกิดบนเทียนครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปข้างบนกันละครับ นี่แหละครับ เขาก็จะมีเป็นรอบๆนะครับ ที่ให้เข้าไปไหว้ได้ครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ เราเตรียมพร้อมเรียบร้อย ก็คือ หนึ่ง ชุดนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สำหรับ สอง ท่านนะ คือไป สอง คนชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ อ่า ส่วนเทียนนะ เดี๋ยวเราก็แยก แยกเทียน อ่า แยกเทียนต่างหาก อ่า เนี่ยครับ เทียน เทียนก็เราก็เลยซื้อเพิ่มเอาครับ โอเค เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้วครับ ตรงนี้เรียกว่าหอมหาเทพบูรพาจารย์ครับ และเดี๋ยวจะมีนี่ครับ เอ่อ พราหมณ์ทำพิธีนะครับ ผมเองนับถือพระพิฆเนศตั้งแต่เด็กเพราะว่าครอบครอบครูละครและดนตรีไทย เราก็เลยจะมี เอ่อ องค์พระพิฆเนศสักการะที่บ้าน แต่ว่าถือว่าเราได้มาทำพิธีอย่างถูกต้องจริงๆนะครับ มีคนนำให้เราพูดตามนะครับ อ่า และหลังจากเสร็จแล้วเราก็มาจุดเทียนทางด้านล่างครับ ครับ อย่าลืมนะครับ หลังจาก เอ่อ หลังจากขอพรพระพิฆเนศแล้วนะ อย่าลืมกระซิบที่ข้างหูที่อยู่บนหอนะครับ และนี่จุดประสงค์ที่เรามาครับ ก็คืออย่างที่บอกตั้งแต่แรกครับ ผมอะมาที่นี่ แล้วที่นี่ก็คือผมได้ทุกครั้งเลย และครั้ง ครั้งที่ผมมานี่คือผมมาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ มาขอบคุณเสานะครับ เสาไม้สักทองหลวงครับ เป็นครั้งที่ห้าแล้วที่ผมมาขอแล้วผมก็ได้ และคราวนี้ผมก็จะขอพรครั้งที่หกด้วยครับ วิธีการคือเตรียมตัวมาไม่ได้ยากเลยคือทุกครั้งที่มาบางทีผมมาหาซื้อผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกที่นี่นะ แล้วก็คราวเนี้ยเหมือนเพื่อนมาก่อนแล้วมาดูแล้วบอกว่าไม่มี ผมก็เลยซื้อมาจากกรุงเทพครับ และที่นี่นะจะไม่มีดอกไม้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเตรียมดอกไม้มาบูชาจากข้างนอกก็ดีนะครับเอาละครับ พอถึงแล้วเราก็เอาผ้านะครับ เจ็ดสีเจ็ดศอกออกมา จะบอกว่าการขอที่นี่นะ สิ่งที่ผมขอผมไม่ได้บนแบบ ไม่ได้บนเหมือนที่อื่นนะ ที่แปลกมากๆคือผมแค่บอกตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรกผมขอที่เสาเอกข้างเดียว แล้วผมก็ยกมือไหว้เสาโทนะครับ แต่ว่าครั้งต่อๆมาเวลาผมขอผมก็จะพูดเหมือนกันทั้งสองด้านเลย แล้วผมแค่บอกแค่ว่าถ้าผมมีโอกาสถ้าผมได้ตามที่ขอผมจะกลับมากราบและทำบุญที่นี่ เท่านั้นเองครับ และผมก็ได้อย่างที่ผมต้องการ อย่างที่บอกมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่ผมไปขอที่อื่นแล้วผมไม่ได้อย่างที่อย่างที่ผมต้องการ ขนาดระยะเวลาเขาบอกว่าให้ขอแบบระยะเวลาตามที่เหมาะสม ที่อื่นผมให้เวลาแบบทั้งปีเลยนะ ผมก็ได้แค่ครึ่งทางก็มีนะครับบางที แต่ที่นี่ขอเรื่องเดียวกันหลังจากที่ปีหนึ่งผ่านไปเนาะ สามเดือนเท่านั้นครับ ได้ตามที่ขอจริงๆครับ นี่แหละครับ ก็คราวนี้มาคือฝุ่นหายไป ส- เอ่อ เสาสะอาดขึ้นเยอะเลย มีคนทำความสะอาด เพราะว่าแต่ก่อนก็จะมีผ้าพันเยอะก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นของผม ผมมา มา มา สี่ห้า ครั้ง ผมก็จะเอามาทุกครั้งเลยครับ แล้วนี่เราก็เนี่ยครับ โอบเสาขอ ผมอาจจะถูกกับที่นี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมขอก็เลยสำฤทธิ์ผลครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับ อยากให้มา ใครอยากรู้ประวัติลองเข้าไปเสิร์ช Google ครับ หาไม่ยากครับ แต่จะบอกว่ามีโอกาสแวะมากราบสักครั้งนะครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายครับ